เพราะงั้นไปเทศที่ไหนจึงต้องเทศเน้นหนักทางด้านหัวใจซึ่งจะจมอยู่ในไม่ช้าเนี่ย มันจะจม ทั้งจริงปฏิเสธกิเลสมันปฏิเสธ ว่า บาปไม่มี บุญนรกไม่มีนะมันปฏิเสธตลอดแต่เวลาตกนรกกิเลสมันไม่ไปตกด้วยเลยเสียมันหลอกเฉยๆผู้จะไป รับเคราะห์รับกรรมคือเรานี่เองแล้วก็ไปยอมจำนนต่อกิเลสถ้ามันใสลงนรกโลก เสวยกรรมกี่กับกี่กัน ก็ ฟื้นขึ้นมาไม่ได้นะเนี่ยเราเสียเปรียบกิเลสทุกประตูนะให้เอาธรรมเข้าต่อต้านกันนะ ไม่งั้นไม่ได้นะจมเป็นแท้นะ บาปบุญนรกสวรรค์มีมากี่กับกี่กัน มีต้นมีปลายที่ไหนนรกก็ดีมีมาแต่เมื่อไหร่พระพุทธเจ้าไม่คำนึงคำนวณฟังสิ มีมาแต่เมื่อไหร่สวรรค์มีมาแต่เมื่อไหร่พรหมโลกนิพพานมีมาแต่เมื่อไหร่ บาปบุญเหล่านี้มีมาแต่เมื่อไหร่ มากี่กับกี่กันคงเส้นคงวาหนาแน่นตลอดเวลา แล้วเหตุใดจึงจะไปลบล้างสิ่งเหล่านี้ให้สูญหายไปได้ เมื่อมีมาตั้งกับตั้งกันไม่มีอะไรสามารถลบล้างได้แล้วทำไมเราจึงยอมจำนนต่อกิเลสด้วยความโง่ของเราให้กิเลสพาลบล้างว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มี แล้วให้มันลากถูไปต่อหน้าต่อตานี่ มันเป็นยังไงกับชาวพุทธเรามันเข้ากันได้ไหมพิจารณาสิ ให้พิจารณาทุกคนนะตายนี่เราจะไปแน่ๆนะ เช่นอย่างวันนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ผ่านมาแล้วเวลานี้เป็นปัจจุบันคือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้รอเราอยู่แล้วนะนั่น ยังไงออกจากนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แน่นอนชาติก่อนผ่านมาเหมือนอย่างเมื่อวานนี้มาถึงชาตินี้คือเรากำลังเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ตายจากนี้เราจะไปเกิดอีกซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ เราจะไปอย่างนั้นแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น แล้วเราจะไปพบไหนชาติใดเกิดในสถานที่ใดจึงจะเหมาะสมกับเราซึ่งเป็นชาวพุทธให้รีบดัดแปลงตัวเองตั้งแต่บัดนี้ ถ้ามันจะผิดพลาดข้างหน้าแก้ซะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ถูกต้องเอง แล้วก็เป็นคนดีได้ไปที่ดีได้นะถ้าปล่อยเลยตามเลยไปอย่างนี้ทั้งมาก็ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนอยู่ก็อยู่ไปงูปลาปลาไป ลูบลูบคลำคลำหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้จิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปไหนจิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ไขว่คว้านะมันก็บอกอยู่แล้วนั่นตัวนี้แหละตัวจะไปไขว่คว้าในวันพรุ่งนี้คือชาติหน้า ให้รีบแก้ไขตั้งแต่บัดนี้นะ มัน ไม่เป็นอื่นนะอย่างเมื่อวานกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แล้วชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไป เป็นอันเดียวกันเลย ตายตัว ไม่เป็นอื่นพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยจ้ะเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้น จะต้องไป เกิดตามบุญตามกรรมของตนนั่นแหละด้วยเหตุนี้เองศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนไม่ให้ดูถูกกัน ไม่เหยียดดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันว่าต่ำต้อยน้อยหน้าฐาน ยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำอะไรอย่าดูถูกอย่าหยามกัน เพราะอันนี้เกิดมาด้วยกรรมของท่านมันจะควรได้มากได้น้อยก็เป็นกรรมของตัวเองตกแต่งมาเองใครตกแต่งให้กันไม่ได้นะ เป็นรูปร่างกลางตัวนี่เป็นรูปมายาแล้วก็เป็นมาอย่างนั้น ตกแต่งก็ไปอย่างนั้นแหละ ตกแต่งแต่ผิวเผินเผินหลักใหญ่ตกแต่งไม่ได้นั่นจะว่าไงหลักของกรรมอยู่ที่ใจ ตกแต่งมันไม่ได้เราต้องตกแต่งตั้งแต่บัดนี้แก้ไขเสีย แล้วมันจะดีขึ้นไปข้างหน้านะ เนี่ยท่านว่าเกิดมาเกิดด้วยกรรมใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามในน้ำบนบกสัตว์ทุกประเภทเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกันทั้งนั้นมนุษย์เราก็เหมือนกันเช่นอย่างเมืองไทยเรานี่มีกี่ภาค ภาคไหนก็เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเหมือนกันแล้วก็มาพบมาเห็นกันโดยที่ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากภพใด กำเนิดของสัตว์ตัวใดบุคคลใดหรือเทวดาตนใดไม่ทราบหากเกิดมาด้วยกรรมของกัน แห่งกรรมของตนด้วยกันทุกคนเพราะงั้นท่านจึงไม่ให้ประมาทกันไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน ให้ต่างคนต่างรักกัน เห็นบุญเห็นกรรมเป็น ของของตนด้วยกันทุกคนทุกคนแล้วจะไม่ดูถูกกันกรรมเป็นของของเราทุกคนกรรมสะโกหิกรรมดายาโดกรรมโยนินั่น เห็นไหมท่านแสดงไว้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเจ้าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นบอกเลยดีชั่วกรรมกัญญานังวาปาปะกังวาระดายโทภวิสามีนี่เราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นนั่น ให้เราเลือกเฟ้นตั้งแต่บัดนี้เลือกกรรมดีเอาไว้จ้ะ นี่แหละยังไงเราต้องเป็นไปตามกรรมนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ นี่แหละเราต่างคนต่างเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมอยู่ที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันอย่าดูถูกอย่าหยามกันซึ่งเป็นการทำลาย หลัก อันใหญ่โตคือหลักกรรม ก็กรรมให้เกิดมาอย่างนี้ จะไปทำลายยังไงไม่ดูถูกปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ดูถูกกรรมของใครของเราคนนั้นก็เสวยเองคนอื่นไม่ได้เสวยแทนนี่ไปดูถูกเขาทำไมกรรมของเขาเขาเสวยของเขาเองอย่าไปดูถูกเขานั่น มีของใครก็ให้ยินดีในของมีอยู่ของตนเช่นสารพางร่างกายจริตนิสัยของเราเป็นยังไงก็เป็นกรรมของเราเอง เราก็เสวยปฏิบัติต่อกรรมของเราเองนั่นมันก็เท่านั้นเอง ตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นนะ ใจนี่สำคัญมากนะ โอ้ ลึกลับมากใจเนี่ยสัตว์โลกไม่เห็นกันเลยนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เห็น ถ้าว่า 1000% ก็ 1000% เต็มไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ เห็นเรื่องของจิต ตั้งแต่ต้นที่ตามรอยมันไปแกะรอยมันไปเรื่อยๆด้วยภาคปฏิบัติ เริ่มต้นก็สร้างบารมีมา เหมือนเราทั้งหลายสร้างคุณงามความดีนี่เรียกว่าแกะรอยของความเกิดตายของตัวเอง เมื่อบารมีแก่กล้าเขาแกะรอยตามรอยไปเรื่อยสักกดรอยไปเรื่อยๆก็จวนเขาถึงตัวจริงตัวจริงเข้าไป จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่สมาธิภาวนานี่จวนเขาแล้วนะ สมาธิภาวนาจิตใจได้หลักได้เกณฑ์ก็ยิ่งใกล้ชิดติดพันกับตัวจริงของมันคือตัวพาให้เกิดใจนี่แหละ อวิชชาปัจจยาสังขาราฝังอยู่นั้นพาให้เกิด แล้วเราก็ติดตามด้วยจิตตภาวนาเหมือนตามรอยสัตว์ ตามเข้าไปตามเข้าไปตามด้วยศีลตามด้วยสมาธิตามด้วยปัญญาทุกขั้นของปัญญา ตามเข้าไปจนทันตัวของมัน เมื่อไปทันแล้วก็สร้างหารกันลงอวิชชาปัจจเบวะเสสวิลาคะ นิโรธาสร้างขาลานิโรโธเมื่อตามถึงตัวมันแล้วอวิชชาดับ สังขารดับอะไรแล้วดับไปด้วยกันหมด นั่นละท่านตาม รอย ของจิตรอยความเกิดตายของจิตไปถึงตัวมันแล้วอะไรเป็นพระสิ่งที่พาให้เกิดตายคืออวิชชาเชื้อนี่ถอนพรวดออกมาแล้ว หมดไม่มีอะไรเหลือที่นี่ไม่ต้องเกิดต้องตายอีกแล้วจิตเสวยบรมสุขนั่น แล้วศูนย์ไปไหนจิต จิตเป็นบรมสุขจิตเป็นธรรมธาตุศูนย์ไปไหน นั่นละตามรอยถึงตัวมันแล้วอย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านพูดตามรอยจิตตัวพาเกิดพาตายมาตั้งกับตั้งกันนี่แหละเวลาไปถึงตัวมันแล้วขาดสะบั้นลงไปเลยทำลายเรียบไม่มีเหลือทีนี้ความเกิดความตายซึ่งเป็นเรื่องหามกองทุกข์มาตลอดภพตลอดชาตินั้นก็หายซากไปตามๆกันหมด เพราะมันติดตามมากับความเกิด ดูข้างนาทีอาชาตัสสะทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิด เกิดเท่าไหร่ทุกข์เกิดเท่านั้นนั่น มีทุกข์เท่านั้นไม่เกิดไม่ตาย คือบรมสุข ได้แก่ธรรมธาตุนั่น นี่แหละเวลาตามรอยท่านจิตทุกดวงอย่างเดียวกันหมดนะ ไม่ได้สูญสิ้นไปไหนนะ มันไปของมันอย่างนี้แหละออกจากนี้ก็ไปนั่นออกนั่นไปนั่นไปตลอด ถ้าหากว่าคุณงามความดี ไม่พอก็ตามมันไม่ทัน ศาสนาพระเจ้าเลิศเลยนะไม่มีอะไรเสมอเหมือนเลยนะ เรามีวาสนาเราเกิดมาพบพุทธศาสนา แล้วขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามศาสนาของเราทุกข์ยากลำบากนี้เป็นการเรื่องความกีดขวางของกิเลสนะ เราจะสร้างคุณงามความดีกิเลสจะปิดกั้นไม่ให้เราทำแล้วก็รบกันกับความไม่ให้ทำนั่นแหละมันจึงเป็นทุกข์ จะทำความดีมันไม่ให้ทำเอาทำนะ จะไปวัดไม่ไปเอาไปนั่น จะให้ทานมันไม่ยอมให้ทานความตนีถี่เหนียวมันบีบบังคับไว้แกะมือไม่ออกเอาแกะออกฟาดมันออกมาทานหมดนั่นว่า นั่นอย่างนั้นเรียกว่าสู้กันเลย จะไม่มีสู้เลยนี่ไม่มีทางนะ เราจะหวังการวิ่งตามกิเลสจะมีทางพ้นทุกข์ไปได้ไม่มีหวังอย่าหวังเป็นอันขาดนะ มันต้องสู้กับกิเลสที่จะหลุดพ้นทุกข์ไปได้สู้กับกิเลสทั้งนั้นสู้กับสิ่งที่ว่าเหล่านี้สิ่งที่กล่าวเหล่านี้คือกิเลสความขี้เกียจขี้คร้านความไม่เอาไหนในการที่สร้างคุณงามความดีนี่คือกิเลสทั้งนั้น การทำบุญให้ทานรักษาศีลไม่ให้ทำกิเลสไม่ยอมให้ทำไม่ยอมให้ทำนั่นน่ะ ต้องต่อสู้กับนี้มันไม่ให้ทำเราทำนั่น มันไม่ให้ทานเราทานนั่น สู้กันอย่างนั้น มันจะมากได้น้อยซะก่อนก็เอาสมมติว่าได้เงินมา1 บาทกิเลสก็จะฟาดไปหมดคืนหมดไม่ให้ แบ่งเอาอย่างน้อยให้ได้50 ตังค์แบ่งมา50 ตังค์ให้กิเลสคืนไปซะ50 ตังค์50 ตังค์นี้เอามาทำบุญให้ทาน มาเป็นเครื่องบำรุงรักษาธาตุขันธ์ของเราอันเนี้ยอันหนึ่งให้กิเลสมาไปเพลิดไปเพลินไปถลุงที่นั่นที่นี่แล้วบำลำโป้ต่างๆกิเลสเอาไปอย่างนั้นละ ให้มันซะ ให้มันแบ่งมันเพียงเล็กน้อยอย่าให้มันหมด เราเพื่อสาระคุณแก่เราแบ่งมาได้คน50 ตังค์ มี2 บาทฟาดคนละบาท ต่อไปก็เราก็เอา6 สลึงเลยให้กิเลสบาทเดียวนั่น ว่าไง เราหนักเข้าหนักเข้า ทางความดีนี่ก็ค่าราบรื่นราบรื่นการต่อสู้ของกิเลสมันก็อ่อนกำลังลงสร้างความดีก็สะดวกขึ้นสะดวกขึ้นนั่นไปอย่างนั้นนะให้จำให้ดีนะคำพูดเหล่านี้ไม่ได้พูดมาล่อๆแหล่นะเอาให้พี่น้องหลายจับเอาไปดีไปปฏิบัติตัวเองนะ ทุกข์ยากลำบากเพื่อ แก้ไขตัวเองเพื่อ รบกับกิเลสตัวที่จะพาให้เราจมนี้ไม่เป็นไรเอายอมทุกข์เลย นักมวยก่อนที่เขาจะได้ชัยชนะเขาต้องต่อยกันซะก่อน อยู่ๆจะให้ชัยชนะกันเลยไม่มี ต้องได้ขึ้นเวทีต่อสู้กันซะก่อนใครแพ้ใครชนะก็รู้กันนะ ไอ้เราก็ต่อสู้กับกิเลสประเภทต่างๆเนี่ยด้วยความขยันหมั่นเพียรเพื่อความดีของเราเอาสู้กันไป ขั้นต่อมาเราก็ค่อย ดีขึ้นดีขึ้นได้ชัยชนะ มันถ้าไม่มีการต่อสู้เลยไม่มีหวังนะ ยากินกินนอนนอนไปอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง หาทิศหาทางหาฝั่งหาฝาไม่ได้ รวนเลเลรวนไปอย่างนี้แล้วตายก็แบบเดียวกันนะ มันจะเอาอันเดียวนี่แหละไปใช้ในภพหน้าสังนั่นนะ ให้มีหลักมีเกณฑ์มีคุณงามความดีอยู่ในโลกก็เห็นชัดๆว่าเจ้าของได้สร้างตัวเป็นคนดี และสร้างคุณงามความดีเขาจะตัวนี้เป็นที่มั่นใจ ไม่รอแหละตายก็ไม่รอแหละนะ